สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mamacooking4524 ครัวแม่บ้านต่างแดนอยากกินอะไรต้องลงมือทำค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำสูตรหมักหมูสเต๊ะนะคะ ที่สามารถทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะคะ และขั้นตอนวัตถุดิบต่างๆ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปของช่องเราค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาดูวัตถุดิบในการหมักหมูสเต๊ะกันก่อนค่ะ วันนี้เราใช้สันคอนะคะ เพราะว่าเราชอบแบบติดมันค่ะ หากเพื่อนๆชอบแบบติดมันน้อยๆนะคะ ก็สามารถใช้สันนอกได้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมันพืช เบกกิ้งโซดา น้ำตาลทราย เกลือค่ะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็นมข้นจืด ขาดไม่ได้เลยก็คือผงกะหรี่ค่ะ แล้วก็จะมีผงขมิ้นค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะมีน้ำค่ะ ที่เราสำหรับไว้แช่ไม้จิ้มสำหรับเสียบหมูสเต๊ะนะคะ แบบนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำการหมักหมูนะคะ ให้นำไม้จิ้มหมูสเต๊ะแช่น้ำไว้ก่อนค่ะ เพื่อจะช่วยให้ไม้เนี่ยค่ะดูดซึมน้ำเข้าไปเวลาเรานำไปเสียบหมูนะคะ จะไม่ทำให้หมูของเรามีความแห้งค่ะ จากนั้นเราจะมาหั่นเนื้อหมูกันค่ะ ให้เพื่อนๆหั่นหมูตามเส้นขวางแบบนี้นะคะ ให้กะชิ้นพอประมาณค่ะ ไม่หนาไปแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ เนื่องจากวันนี้ที่เราใช้เป็นสันคอค่ะ เขาจะมีผังผืดแล้วก็จะมีมันมากนะคะ เวลาที่เรานำมาเสียบนะคะ จะทำให้เสียบยากนิดนึงค่ะ หากเพื่อนๆอยากได้ความสะดวกนะคะ สามารถใช้สันนอกได้ค่ะ อันนั้นจะมีมันน้อยนะคะ แล้วเวลาในการเสียบไม้ย่างก็จะง่ายกว่าค่ะ แต่โดยส่วนตัวของเราชอบสันคอนะคะ เพราะว่าเวลาเรานำไปเสียบไม้ย่างแล้วนะคะ ตัวสันคอเนี่ยเขาจะยังคงความนุ่มได้ดีมากกว่าที่ใช้สันนอกค่ะ เราลืมบอกไปนะคะ วันนี้หมูที่เราใช้มีน้ำหนักประมาณ 1 กิโลกรัมค่ะ ให้เพื่อนๆหั่นไปจนกว่าจะหมดนะคะ จากนั้นเราจะมาเตรียมเครื่องปรุงสำหรับการหมักหมูค่ะ เราจะใส่ขมิ้นลงไปนะคะ ขมิ้นเนี่ยมากน้อยแล้วแต่ความชอบนะคะ หากเพื่อนๆชอบสีเข้มก็ใส่ลงไปมากหน่อยค่ะ จากนั้นเราจะใส่ผงกะหรี่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณ 2 ช้อนครึ่งค่ะ จากนั้นเติมซีอิ๊วขาวลงไปประมาณ 2 ช้อนครึ่งเหมือนกันค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยประมาณเศษ1/4ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วใส่เบกกิ้งโซดาลงไปค่ะ อันนี้เราใช้แค่ประมาณเศษ1/4ช้อนชาเท่านั้นค่ะ อย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ จะทำให้หมูมีรสชาติเฝื่อนค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปอีกประมาณ 3 ช้อนโต๊ะด้วยค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่นมข้นจืดลงไปอีก 200 มิลลิลิตรค่ะ พอผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ เรารู้สึกว่ายังขาดสีเหลืองนิดหน่อยนะคะ เราก็จะเติมผงขมิ้นลงไปอีกเล็กน้อยค่ะ พอผสมเข้ากันดีแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถชิมรสชาติให้ถูกใจอย่างที่ต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะนำหมูที่หั่นเอาไว้ลงไปผสมเข้าด้วยกันค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆผสมให้เข้ากันดีนะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้เนื้อหมูนะคะ ซึมตัวน้ำซอสที่เราผสมเอาไว้นะคะ จนแห้งลงค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะพักทิ้งเอาไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเสียบไม้กันค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะนำหมูมาเสียบไม้แล้วค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ค่อยๆเสียบไปนะคะ ระวังนิ้วตัวเองด้วยค่ะ พอเสียบหมูนะคะ จนเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำไปพักไว้ในตู้เย็นอีกประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราจึงจะนำมาย่างกันนะคะ เสียบออกมาครบหมดแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ระหว่างที่เรากำลังรอหมูนะคะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มอาจาดกันค่ะ เราจะใช้เกลือนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ น้ำส้มสายชูประมาณ 6 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะค่ะ นำไปเคี่ยวนะคะ ผสมให้ละลายดีค่ะ ละลายเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ก็นำไปพักไว้ให้เย็นค่ะ ตอนนี้เราจะมาหั่นแตงกวาพริกแล้วก็หอมแดงนะคะ เพื่อเอาไว้ใส่ในน้ำจิ้มอาจาดของเราค่ะ จากนั้นจัดแตงกวาพริกและหอมแดงนะคะใส่ถ้วย นำน้ำจิ้มอาจาดที่พักจนเย็นแล้วราดลงไปได้เลยค่ะ น้ำจิ้มอาจาดของเราดูน่ากินมากๆเลยค่ะ จากนั้นเรานำน้ำกะทิประมาณ 300 ml ค่ะ วันนี้เราใช้กะทิสำเร็จรูปนะคะ หากเพื่อนๆมีกะทิสดก็ใช้กะทิสดค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องแกงมัสมั่นค่ะ เกลือป่น น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก แล้วก็ถั่วลิสงคั่วบด เทน้ำกะทิลงไปนะคะ ประมาณ 200 ml ค่ะ ต้มให้เดือดก่อนนะคะ จากนั้นเราจะใส่พริกแกงมัสมั่นลงไปค่ะ ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะ ผัดให้เครื่องแกงมัสมั่นเข้ากับน้ำกะทินะคะ จนหอมดีค่ะ จากนั้นเติมกะทิที่เหลือลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะมาปรุงเพิ่มค่ะ ใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ อีกประมาณ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ปรุงเพิ่มด้วยน้ำมะขามเปียกอีก 3 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้น้ำตาลปี๊บละลายดีนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ชิมรสชาติให้ถูกใจนะคะ จากนั้นเราจะใส่ถั่วลิสงคั่วบดลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวถั่วลิสงนะคะ เขาจะดูดซึมน้ำกะทิเข้าไปจะทำให้เวลาเย็นแล้วจะข้นมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ตอนนี้หมูสะเต๊ะนะคะ ผ่านมาได้ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ เราจะนำมาย่างกันค่ะ วันนี้เราจะย่างบนเตาแก๊สนะคะ หากเพื่อนๆสะดวกมีเตาถ่านก็ย่างบนเตาถ่านได้เลยค่ะ ให้ย่างแบบไฟกลางๆนะคะ อย่าแรงเกินไปหรือว่าอย่าอ่อนเกินไปค่ะ ถ้าอ่อนเกินไปนะคะ จะทำให้เนื้อหมูสะเต๊ะของเราแห้งค่ะ หรือถ้าร้อนเกินไปก็จะทำให้ หมูสะเต๊ะของเราไม่สุกดีนะคะ เราจะย่างเปรียบเทียบให้ดูอีกแบบนะคะ เราจะใช้หม้ออบลมร้อนด้วยค่ะ ตั้งความร้อนอยู่ที่สูงสุดนะคะ แล้วก็ย่างไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านขวามือจะเป็นแบบหม้ออบลมร้อนนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นแบบย่างบนเตาแก๊สค่ะ ความแตกต่างไม่ค่อยจะแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ ยังนุ่มนะคะ แล้วก็อร่อยเหมือนกันค่ะ หากเพื่อนๆสะดวกแบบไหนนะคะ ก็ใช้แบบนั้นเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูสะเต๊ะของเราค่ะ หากเพื่อนๆชอบนะคะ ทำง่ายๆแบบนี้ค่ะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเราจนจบนะคะ วันนี้ช่อง Mamacooking4524 ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ